อย่าง
มิลืมปาเต๊ะ
ไส้รวมเหรอคะ
รวมค่ะ
ใส่ร่วม
โอเคค่ะถ้าไส้รวม50 บาทนะคะ
ค่ะ
เคยกินเหรอคะ
เคยกิน
ไม่เคย
เคยซื้อมาจากสวรรค์เขตให้กิน
อันนี้ก็สวรรณเขตนะคะ
อืม
เจ๊เจ้าของร้านนะคะเจ๊เป็นคน
อ๋อ
สวรรณเขต
ต้องมาปิ้งก่อน
ใช่ค่ะต้องมาปิ้งขนมก็ทำเองนะคะ ทำสดๆต่อวันนะคะ
อร่อยค่ะ ยังไม่ได้กินเลย
ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ เอาอร่อยอร่อยไหมคะ ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ
อันนี้อะไรอะน้อง
ตับบดค่ะข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ
ตับบด
ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ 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 ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ
ใส่เยอะเหมือนกันเนาะ เครื่องเคียง
ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ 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 ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ
ต้องใส่
ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ ข้าวจี่ลาวอร่อยอร่อยไหมคะ
ได้มาแล้วค่ะ ข้าวจี่ลาว เดี๋ยวเราไปกินกันบนรถนะคะ นี่ค่ะ ข้าวจี่ลาวได้มาแล้วเอากินลองดูดิ
กินดูดิกินยังไงวะ
เอามาเอามามากินไม่เป็นไม่ต้องกิน
กินไม่เป็นเลย
เออได้แล้ว อร่อยไหม
ใช้ได้เหรอ
เอาอีกไหม
คำหนึ่ง
อีกคำ
กินไงวะ
กัดให้มันขาดสิเดี๋ยวเอาเครื่องมาหมด แซ่บบ่
ครับครับ
กินอีกคำ คำใหญ่แท้วะ สองคำหมดไปแล้ว โอ้ย เออ เดี๋ยวขอกินดูก่อน น่ากินมาก รอยกัดนะเนี่ย เดี๋ยวกิน